เป๊ก ผลิตโชค ขึ้นเทรนด์ X ตำนานเพลงรักตลอดกาลเครื่องหมายสี่เหลี่ยม 20 ปีไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบลงเมื่อไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจืดจางเมื่อใด แต่ที่รู้ก็คือวันนี้รักเธออยากจะทำเวลาที่มีให้งดงาม จะกี่ปีก็รักเหมือนเดิม จากเด็กหนุ่มหน้าใสที่ตามรอยความฝัน สู่ศิลปินขวัญใจมหาชน เป๊ก ผลิตโชค กับเพลง ไม่มีใครรู้ เพลงฮิตตลอดกาล 20 ปีแล้วที่ทุกคนรู้จักเป๊กผ่านเพลงนี้แฟนๆ พร้อมใจกันติดเครื่องหมายสี่เหลี่ยม 20 ปีไม่มีใครรู้ เพราะวันที่ 15 มีค.68 คือวันครบรอบเพลงพร้อมส่งความรู้สึกดีๆ เติมพลังใจให้เฮียจนติดเทรนด์ X ระหว่างเป๊กและแฟนๆ มักจะมี โมเมนต์อบอุ่นแบบนี้เสมอขอบคุณทุกกำลังใจ ปีนี้บอกเลยว่าใครคิดถึงเฮียเป๊กเตรียมรอ support ได้เลย เฮียเสิร์ฟแน่นอน ผลิตโชคเกิดเมื่อวันที่ 9 สิงหาคม พ.ศ. 2527 โดยชื่อผลิตโชคมีที่มาจากตามธรรมเนียมของโบราณสืบต่อมา เนื่องด้วยบุคคลที่ใช้นามสกุลอายนบุตรซึ่งเป็นนามสกุลพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จะต้องมีชื่อขึ้นต้นด้วยตัวผอและมีการตั้งชื่อกันเป็นกลอนภายในสกุล เขาได้เข้ารับศึกษาระดับปฐมวัยที่โรงเรียนอนุบาลพิษณุโลก แต่ยังไม่จบระดับอนุบาลบิดาก็ต้องย้ายไปทำงานที่ประเทศออสเตรเลีย จึงย้ายไปทั้งครอบครัวเป็นเวลาประมาณ 7 ปีได้จบการศึกษาชั้นปฐมวัยและประถมศึกษาที่โรงเรียนกาบรามัตตาพับลิกสคูลในซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียต่อมาได้ย้ายกลับมาประเทศไทยโดยบิดาและมารดาของเขาได้แยกทางกัน มารดาได้ย้ายไปอยู่กับครอบครัวใหม่ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ แต่เขาอยากเดินตามฝันของตัวเองจึงเลือกที่จะอยู่กับบิดาที่ไทย ตั้งแต่อายุ 15 ปี และศึกษาระดับมัธยมตอนต้นที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้า และตอนปลายที่โรงเรียนนวมินทราชินูทิศ เตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้า สายศิลป์ฝรั่งเศสและสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากสาขาวิชาดุริยางคศาสตร์สากล คณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ปัจจุบันกำลังศึกษาระดับปริญญาโทศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต การจัดการธุรกิจการท่องเที่ยวและการบริการ วิทยาลัยการท่องเที่ยวและการบริการ มหาวิทยาลัยรังสิต เขายังเคยเข้ารับการอุปสมบทในวันที่ 5 พฤศจิกายน พ.ศ. 2559 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ณ วัดบวรนิเวศราชวรวิหาร โดยได้ฉายาทางธรรมว่าพระปุญญภาโคแปลว่าผู้มีส่วนแห่งบุญ พ.ศ. 2545 เป๊กฝึกกับแกรมมี่ประมาณ 7 ปีก่อนเดบิวต์ทั้งการร้องเพลง การเต้นการใช้ห้องอัดเสียงการใช้ไมค์และได้เป็นสมาชิกวงดนตรีชื่อ GBOYZ สังกัด GMM Grammy ร่วมกับฟิล์มรัฐภูมิโตคงทรัพย์และแบงค์พิสิทธิ์คำยอด มีผลงาน2เพลงคือเพลงยิ้มยิ้ม ต้นฉบับ ศรีพันธ์ชื่นชมบูรณ์ และเพลงไม่รู้จะเลือกใคร ต้นฉบับ ชาคริตแย้มนามโดยได้ออกมิวสิกวิดีโอเพลงเปิดตัว คือเพลงยิ้มยิ้มภายหลังเป็นนักร้องเดี่ยวในสังกัด GMM Grammy